รู้สึกว่าสามีกับตัวเรามันสวนทางกันในเรื่องของความคิด สถานการณ์ปัจจุบันเขาเป็นคนคิดลบ เราเป็นคนคิดบวก เขาบอกเราเพ้อเจ้อไร้สาระ ควรวางใจอย่างไรคะ เพราะคลื่นใกล้ตัวมาก คลื่นที่เธอหมายถึงคลื่นพลังงานลบใกล้ตัวมากประมาณนี้นะคะ ในท่านที่เรียนรู้กฎแรงดึงดูดเนี่ยจะเจอในลักษณะนี้เยอะมาก เพราะตอนนี้เราเริ่มเก่งขึ้น จากเดิมที่เราไหลไปตามเกมมายา เราไม่รู้เลยว่าเรากำลังแวดล้อมไปด้วยพลังงานแบบไหน ตอนนี้เราเก่งขึ้นอีกระดับหนึ่งก็คือเราตื่นรู้ เราสามารถวิเคราะห์ได้ว่าเราแวดล้อมไปด้วยพลังงานแบบไหนในตอนนี้ รวมกันนั้น เราเองก็สามารถวิเคราะห์ได้ว่าท่านนี้ท่านนั้นท่านนู้นมีพลังงานบวกหรือพลังงานลบ รวมถึงตัวเราณตอนนี้บวกหรือลบ นี่แหละคนที่เรียนรู้กฎแรงดึงดูดจะเริ่มวิเคราะห์ได้แบบนี้ซึ่งยอดเยี่ยมแล้วก็เก่งมากๆ ในท่านที่แวดล้อมไปด้วยพลังงานลบๆ ผู้คนที่คิดลบ ครูคิดว่าคำถามนี้น่าจะตรงใจ เดี๋ยวครูตอบให้นะคะสำหรับกฎแรงดึงดูด เราจะต้องเข้าใจก่อนว่ากฎแรงดึงดูดเนี่ยเป็นสิ่งไม่ง่ายที่ผู้คนทั่วไปจะเปิดใจในการศึกษา จะเชื่อในสิ่งสิ่งนี้ จะลงมือปฏิบัติและก็ศึกษาในสิ่งสิ่งนี้ เพราะความเป็นกฎแรงดึงดูดนั้นมีความเหลือเชื่อ มีความไม่น่าเชื่อ มีความไม่อยากจะเชื่อปะปนอยู่ด้วย ต่อให้ผู้คนสำเร็จระดับโลกออกมาพูดออกมาให้ความรู้ในด้านนี้ แต่ก็ไม่ง่ายเลยที่ผู้คนทั่วไปจะให้ความสนใจ เบื้องต้นเราต้องเข้าใจในสิ่งนี้ก่อน ความคิดกลายเป็นจริง สิ่งที่เหมือนกันดึงดูดเข้าหากัน เราสามารถเปลี่ยนแปลงชีวิตของเราด้วยความคิด คำพูดสามารถเปลี่ยนแปลงชีวิตของเราได้ ประโยคที่ครูพูดเมื่อสักครู่เนี่ยเป็นประโยคที่ผู้คนทั่วไปไม่ง่ายนักที่จะเชื่อ และเปิดใจในการศึกษา ความคิดกลายเป็นจริง แค่พูดเนี่ยนะจะทำให้ชีวิตของเราเปลี่ยนไปได้ เห็นไหมคะ เป็นสิ่งที่พูดตรงๆก็ไม่ง่าย ที่ผู้คนทั่วไปจะเปิดใจในการศึกษา เพราะฉะนั้นเราจำเป็นจะต้องเข้าใจต่อผู้คนรอบข้าง โดยปกติของท่านที่เริ่มศึกษากฎแรงดึงดูด เราตื่นรู้ เราเข้าใจ ว้าว สิ่งนี้ดีมากๆเลยอะเราเริ่มการฝึกฝน แล้วเราเริ่มสนุกสนานกับการฝึกฝน พร้อมกันนั้นก็เป็นธรรมดาที่เราอยากจะบอกเรื่องนี้ให้กับคนใกล้ชิด คนรัก ครอบครัว ญาติพี่น้อง เพื่อนสนิท หรือใครล่ะที่เราปรารถนาดี เราก็อยากจะบอกต่อเรื่องนี้ให้กับท่านท่านนั้นได้ล่วงรู้ แล้วก็ฝึกไปพร้อมๆกับเรา กฎแรงดึงดูดไม่ใช่เรื่องที่ผู้คนทั่วไปจะเปิดใจรับฟัง เพราะฉะนั้นก็ไม่แปลกที่เวลาที่เราไปพูดไปบอก เราจะได้รับพลังงานอะไรบางอย่างกลับมา ผ่านสีหน้าแววตาและก็คำพูดของท่านท่านนั้นที่แสดงออกต่อเรา เหมือนเพื่อนท่านนี้ที่สามีเธอบอกว่าเธอเพ้อเจ้อไร้สาระ ก็ไม่แปลกอะไร ไม่ต้องไปโกรธนะคะ เพียงเพราะท่านท่านนั้นไม่ได้ล่วงรู้ความลับเหมือนเรา ไม่ได้อยู่ในวาระที่จะได้ล่วงรู้เรื่องนี้ก็เท่านั้นเอง ตัดมาที่ภาพของเรา ครูเข้าใจว่าเราอยากที่จะบอกเรื่องราวนี้ให้กับผู้คนทั่วไปล่วงรู้เหมือนเรา ครูเข้าใจสิ่งนี้ดี แต่อย่างที่บอกไปว่าไม่ใช่เรื่องง่ายที่ผู้คนทั่วไปจะเปิดรับในเรื่องนี้ เพราะฉะนั้นวิธีการที่ดีที่สุดก็คือ ฝึกฝนในเส้นทางของเรา เชื่อมั่นศรัทธาในสิ่งสิ่งนี้ วางใจต่อสิ่งสิ่งนี้ แล้วให้ความสำเร็จพูดแทนเรา ตัวครูเองนะปัจจุบันนี้ไม่ใช่ว่าผู้คนทั่วไปที่แวดล้อมตัวครูจะสนใจ แต่ครูเลือกที่จะพูดให้กับคนที่สนใจเรื่องเดียวกันฟัง ก็เท่านั้นเอง เราไม่จำเป็นจะต้องไป แบกรับความรู้สึกที่ท่านนั้นแสดงต่อเราณตอนที่เราบอกเกี่ยวกับกฎแรงดึงดูดเราไม่จำเป็นนะคะเราเลือกได้ที่จะพูดกับคนที่รักและก็สนใจในเรื่องเดียวกันหรือจะพูดกับคนที่ไม่สนใจแล้วก็ส่งพลังงานลบๆกลับมาให้กับเราครูแนะนำให้ฝึกฝนในเส้นทางของเราฝึกไปเรื่อยๆฝึกไปเรื่อยๆณวันที่เราดึงดูดมาได้ณวันที่เราประสบความสำเร็จจะมีผู้คนมากมายเข้ามาถามเธอได้สิ่งนี้มายังไงเธอประสบความสำเร็จในเรื่องนี้อย่างรวดเร็วได้อย่างไรอยากรู้ตอบหน่อยได้ไหมณวันนั้นแหละตัวเราจะพูดได้เต็มปากเต็มคำเลยว่าฉันได้สิ่งนี้มาด้วยกฎแรงดึงดูดฉันใช้กฎแรงดึงดูดฉันจึงประสบความสำเร็จแบบก้าวกระโดดเราจะพูดได้เต็มปากเต็มคำความสำเร็จของเราจะพูดแทนเราโดยที่เราไม่ต้องพยายามไปอธิบายให้ท่านท่านนั้นได้เข้าใจเลยณวันนั้นท่านท่านนั้นจะเข้าใจไปโดยอัตโนมัติเมื่อถึงวาระท่านท่านนั้นจะล่วงรู้ความลับนี้เองเหมือนตัวเราเราใช้ชีวิตแบบไม่ล่วงรู้มานานในเรื่องของความลับอยู่มาวันนึงทำไมเราถึงตัดสินใจมาศึกษาพลิกชีวิตเพราะอะไรเพราะเราถึงวาระเท่านั้นเองให้ความสำเร็จพูดแทนเราเพราะว่าเราจะได้เบาสบายมากขึ้นนะตอนที่เราฝึกฝนนะคะบางทีฝึกฝนไปบอกคนนั้นเขาพูดตวาดพูดตะคอกบอกว่าเราแปลกเราเปลี่ยนไปเราไม่ปกติสิ่งนี้เป็นพลังงานลบๆคำพูดลบๆที่เขาพูดใส่เราเนี่ยสักวันหนึ่งจะกลายเป็นแรงต้านแรงต้านนี้ไม่ได้เกิดขึ้นจากเราสร้างขึ้นมาเองแต่คนคนนี้สร้างขึ้นมาเองสักวันหนึ่งจะเกิดเป็นข้อสงสัยว่ามันก็คงจริงอย่างที่เขาพูดนะเราคิดไปเองหรือเปล่าอะไรอย่างนี้เป็นต้นเพราะฉะนั้นฝึกในเส้นทางของเราดีกว่ามาถึงคำถามที่ว่าฝึกกฎแรงดึงดูดอย่างไรในวันที่อยู่ใกล้กับพลังงานลบๆในท่านที่ในชีวิตประจำวันจะต้องอยู่ใกล้กับท่านที่มีพลังงานลบมีความคิดลบๆหรือต้องร่วมงานใกล้ชิดกับคนที่มีพลังงานลบมีความคิดลบณตอนที่เราเริ่มฝึกกฎแรงดึงดูดเราเริ่มตื่นรู้เราเริ่มวิเคราะห์ได้เราเลยเห็นว่าตัวเรากำลังแวดล้อมไปด้วยผู้คนที่คิดลบซึ่งเมื่อก่อนเรามองไม่ออกแต่ตอนนี้เรามองออกเราเลยมีคำถามในใจว่าฉันจะฝึกฝนได้อย่างไรในเมื่อสิ่งแวดล้อมรอบตัวฉันมีแต่คนคิดลบคนคิดลบเขาไม่ได้คิดลบเฉยๆเขาคิดลบแล้วเขามาพูดใส่เรามาในลักษณะของการบ่นพึมพำหรือใดๆก็แล้วแต่แต่เราเป็นคนได้ยินณตอนที่ได้ยินก็อดไม่ได้ที่จะพลังงานตกในท่านที่เริ่มฝึกกฎแรงดึงดูดแล้วแวดล้อมไปด้วยผู้คนที่พูดแต่เรื่องราวลบๆนำวิธีการนี้ไปฝึกฝนนะคะณตอนที่ท่านท่านนั้นเดินมาหาเราและพูดแต่เรื่องราวลบๆให้ฟังเรื่องนั้นไปสักครู่หนึ่งแล้วหาจังหวะเปลี่ยนเรื่องคุยควรเปลี่ยนไปคุยในเรื่องที่ท่านท่านนั้นสนใจท่านท่านนั้นเป็นเพื่อนเราเป็นญาติเป็นคนรักเรารู้ว่าเขาสนใจเรื่องอะไรรถการแต่งบ้านเครื่องยนต์หนังดนตรีหรืออะไรเปลี่ยนไปคุยเรื่องนั้นที่ท่านท่านนั้นสนใจแล้วบทสนทนาจะเปลี่ยนไปท่านท่านนั้นจะพูดเรื่องนั้นได้แบบออกรสออกชาติมากยิ่งขึ้นฉันแต่งบ้านแบบนี้นะฉันซื้อเครื่องยนต์แบบนี้นะเครื่องเสียงแบบนั้นนะเขาจะพูดได้แบบออกรสออกชาติเพราะเรื่องนั้นคือเรื่องที่เขาชอบรวมกันนั้นตัวเราเองก็สภาวะสูงขึ้นการที่เราเปลี่ยนเรื่องคุยไม่ใช่เพื่อเราคนเดียวเพื่อท่านท่านนี้ด้วยเขาคนนี้หลุดออกมาจากความคิดลบแล้วเป็นที่เรียบร้อยและกำลังได้คุยเรื่องราวที่ตัวเองมีความสุขตัวเราก็มีความสุขเหมือนกันที่ได้ฟังเรื่องราวที่ท่านท่านนี้พูดออกมาอย่างออกรสออกชาติพร้อมกันนั้นก็ได้หลุดออกมาจากเรื่องราวล ลบๆณวันที่เราอยู่ในวงสนทนาที่เป็นวงใหญ่ขึ้นในวงสนทนานั้นเนี่ยจะมีผู้คนพูดเรื่องลบๆกันอย่างออกรสออกชาติการพูดเรื่องลบๆในวงสนทนานั้นถ้าเป็นไปในลักษณะที่พูดแบบวงกว้างไม่ได้เป็นการปรึกษาเราหรือพูดคุยกับเราโดยตรงเราเลือกได้ที่จะอยู่ฟังหรือขอตัวออกมาใช้สิทธิ์ในการเลือกขอตัวสักครู่นะคะขอตัวสักครู่นะครับแล้วก็ออกมาอยู่ในจุดที่เรารู้สึกสบายใจขึ้นเมื่อวงสนทนาเปลี่ยนเรื่องคุยใหม่ที่เบาบางลงค่อยกลับมาก็ยังได้หรือในบางท่านที่ขอตัวไม่ได้จริงๆจำเป็นจะต้องอยู่ฟังจริงๆขอให้เข้าใจต่อท่านท่านนั้นเปลี่ยนความรู้สึกที่รู้สึกว่าทำไมต้องพูดเรื่องลบๆกันนะเปลี่ยนความรู้สึกนี้เป็นความรู้สึกเข้าใจได้ยินเรื่องนั้นแต่ไม่เอามาคิดต่อยอดคงไว้แต่ความรู้สึกว่าฉันได้ยินในเรื่องนั้นณตอนที่เราได้ยินกฎแรงดึงดูดยังไม่ทำงานนะคะจะทำงานก็ต่อเมื่อเรานำมาคิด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 นั่นแหละจะเริ่มทำงานจะเริ่มการดึงดูดเพราะฉะนั้นให้เปลี่ยนเป็นความรู้สึกรับรู้เข้าใจและไม่นำมาคิดต่อยอดให้กลับมาอยู่กับเป้าหมายของตัวเองฉายภาพยนตร์ในชีวิตออกมาเรื่องใดที่ปรารถนาให้เกิดขึ้นกับตัวเองเงินทองของมีค่าใดๆฝึกคิดถึงเรื่องนั้นแทนพร้อมกันนั้นก็ยังคงได้ยินเรื่องนั้นอยู่เข้าใจแต่เรากำลังคิดถึงเป้าหมายของเราอยู่ในท่านที่เริ่มฝึกกฎแรงดึงดูดแล้วก็ชีวิตแวดล้อมไปด้วยผู้คนคิดลบครูแนะนำให้ฝึกเวิร์กช็อปชำระล้างสร้างพลังใจพิมพ์ค้นหาในช่องของครูก็ได้ค่ะหมั่นฝึกฝนเวิร์กช็อปนี้เรื่อยๆเราจะรู้สึกเบาสบายมากยิ่งขึ้นชำระสิ่งที่เราเผลอไปรับมาโดยที่รู้ตัวและไม่รู้ตัวออกไปบ้างเพื่อโลกภายในของเราจะได้เบาสบายมากยิ่งขึ้นให้ธรรมชาติชำระล้างสิ่งนั้นออกไปบ้างส่วนท่านที่คนในครอบครัวคิดลบพูดแต่เรื่องราวลบๆเราแนะนำเรื่องกฎแรงดึงดูดก็ต่อว่าเราบอกว่าเราแปลกบ้างอะไรบ้างอย่างที่ครูเกริ่นนำไปเมื่อตอนต้นนะคะว่ากฎแรงดึงดูดเนี่ยเป็นสิ่งที่ไม่ง่ายนักที่ผู้คนทั่วไปจะเข้าใจเราจำเป็นอย่างยิ่งที่จะต้องเข้าใจในท่านท่านนั้นมากๆในเรื่องของความคิดเนี่ยทุกคนมีสิทธิ์ที่จะคิดแต่ละคนมีสิทธิ์ที่ในตัวเองจะคิดบวกหรือคิดลบก็ได้ในเรื่องเรื่องหนึ่งสองคนมองไม่เหมือนกันเพราะต่างคนก็ต่างคิดไม่เหมือนกันฉันใดก็ฉันนั้นทุกคนมีสิทธิ์เลือกความคิดของตัวเองกฎแรงดึงดูดความคิดกลายเป็นจริงเราจะได้ใช้ชีวิตตามความคิดของเราแทนที่จะเอาชีวิตของเราทั้งหมดไปจมอยู่กับความรู้สึกว่าทำไมคนนั้นถึงคิดลบทำไมคนนี้ถึงพูดลบทำไมคนนั้นถึงแสดงท่าทีแบบนี้ใส่เราเอาเวลาช่วงนี้แหละมาฝึกคิดในสิ่งที่เราต้องการให้เกิดขึ้นกับเราจะดีกว่าในท่านที่ปรารถนาให้คนรักคนในครอบครัวสนใจกฎแรงดึงดูดลองเปลี่ยนความคิดใหม่จากเดิมที่พยายามทุกทางพูดทุกอย่างให้เขาเข้าใจเปลี่ยนใหม่เปลี่ยนเป็นเข้าสู่โลกภายในฝึกในเส้นทางของเราในเมื่อความคิดของเรากลายเป็นจริงก็ฝึกคิดว่าตัวฉันและคนในครอบครัวนั่งเรียนกฎแรงดึงดูดด้วยกันพูดคุยแต่เรื่องราวดีๆปล่อยพลังงานดีๆซึ่งกันและกันไม่รู้แหละจะเกิดขึ้นเมื่อไหร่แต่ในเมื่อ ท่านผู้สำเร็จบอกว่าความคิดกลายเป็นจริง ก็ลองฝึกคิดในด้านนี้จะดีกว่า อย่าเอาความคิดทั้งหมดไปจมอยู่กับจุดนั้นนะคะ สิ่งใดก็ตามที่เราคิดถึงสิ่งนั้นจะขยายใหญ่ เพราะฉะนั้นพลิกขั้วเปลี่ยนมาคิดในทิศทางที่เราปรารถนาและต้องการดีกว่า เพราะฉะนั้นคำตอบของคำถามที่ว่าเราจะฝึกกฎแรงดึงดูดได้อย่างไร ในเมื่อชีวิตปัจจุบันนี้แวดล้อมไปด้วยผู้คนที่คิดลบคำตอบก็คือฝึกที่ตัวเราให้เราได้รับผลลัพธ์อันยอดเยี่ยม แล้วความสำเร็จจะพูดแทนเรา อย่างที่สองก็คือโฟกัสไปยังจุดที่ต้องการ อยากให้อะไรเกิดขึ้นกับตัวเรา จงคิดถึงภาพนั้น แล้วเดี๋ยวเหตุการณ์นั้นภาพนั้นจะเกิดขึ้นจริงกับตัวเรา จงให้อภัยกับทุกๆท่านที่แสดงกริยาท่าทางไม่ดีต่อเราทำให้เรารู้สึกจิตตกบ้าง พลังงานตกบ้าง เพียงเพราะท่านนั้นยังไม่ล่วงรู้ความลับเหมือนกับเราก็เท่านั้นเอง ฝึกฝนในเส้นทางของตัวเราให้ความสำเร็จพูดแทนเราแบบนี้จะดีที่สุด